สบายดีเจริญพรพ่อแม่ออกพี่น้องผู้ติดตามทุกคนอารมณ์แมงกลาบ้ามอมดีใจหลายที่ทุกคนกำลังรับชมในคลิปนี้อยู่ ดี เอ็ม วี กูจิชุปีนี้เด้อเจ้าอลงวันดาบาเด้ มื้อนี้ก็วันที่สองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดกันยายนในยะนี้อิงเลยลาคนลาใบนะท่องนัสเตแบบဖြစ်ပါတယ်အာคลิปในมื้อนี้ก็มอมจะมาพาให้ได้เห็นบรรยากาศบ้านลาวบ้านใหม่บ้านลาวในพม่ากันนี้ก็ဦးဇင်းဦးဇင်းရွာရဲ့မြင်ကွင်းကိုလာရိုက်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်အာအခုလဲမိုးရွာနေအာဦးဇင်းရွာမိုးတွင်းချိန်ကျရင်အိမ်ကွင်းအိမ်ခြံတွေဘာတွေစိုက်စားကြလဲအဲ့ဒါတွေကိုလာရိုက်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်เป็นคลิปเกี่ยวกับบ้านใหม่ในบ้านเราในยามฝนนี่อ่าเวลาช่วงช่วงยามฝนอ่าพอมีออกในบ้านในสวนในเฮียนปลูกอิหยังกันกินเฮ็ดหยังกันกินเดี๋ยวหมอมจะพาไปรับชมกันตอนนี้ก็หมอมยืนอยู่หน้าวัดเดี๋ยวจะย่างไปฝนก็ตกมื้อนี้เบิ่งฟ้าบ่บ่สว่างเลยอ่าเพราะว่าฝนตกบ่หลายฝนตกแป๊บแป๊บแป๊บอาจจะเบิดมือฝนลักษณะนี้ฝนเบิดเบิดเบิดมืออ่าทีนี้อะไรหมูရွာတယ်မိုးကတအားကြီးမရွာဘူးပက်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 နဲ့ဒီမိုးကတနေ့လုံးရွာနိုင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့တော့ရောက်တော့ဒေတာဒီနယ်ဒေတာတွေရဲ့တဘဝပေါ့ဦးဇင်းတို့ရောက်ဒီလိုမိုးရွာဒီလိုမျိုးရွာရင်တနေ့လုံးပဲ <laughs> စိုနိုင်တယ်စိုနိုင်တယ်နည်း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 ပြီးမှစိုနိုင်တယ်။ကဲนี่ก็คือ <coughs> มอมยางมาในบ้านเลนเอ่ออันนี้ก็อยู่หน้าวัดอันนี้คือเดี๋ยวให้รับชมว่าพ่อมีออกเอ่อบ้านใหม่อ่าเวลายามฝนปลูกหยังกันกินอ่ะอันนี้ก็ที่ได้เห็นก็คือจะมีเริ่มปลูกกระโคดก็อ่าปลูกกระโคดด้วยก็มีผักสมบ้องอ่าแล้วก็มันเนาะดาก็တော့ဦးဇင်းတို့အဲอยู่เจ้าရှိမှာအပွားအပွားပွားอีเผิง <laughs> အာဖိုင်ပုံတော့ပဲတော့အဲ့ဒါဘာဆိုင်ပြောင်းဖူးတွေစိုက်တယ်ချမောင်တွေစိုက်တယ်ပိန်းပိန်းလာပါလားမသိပန်းနေအာကမီလာယံမီดอกไม้มีกระโพดมีหยังก็คือเหียนปลาเพิ่งอ๋อนี่นี่นี่เห็นเห็นปลาคินอ่าดานี่ก็ขมิ้นขมิ้นเอ่อนี่เห็นเห็นปลาคินก็จะปลูกขมิ้นปลูกขมิ้นแล้วก็อีบุกเนาะขมิ้นก็တော့စနွင်းဒါစနွင်းစနွင်းစိုက်တယ်ပိန်းစိုက်တယ်ပြောင်းဖူးစိုက်ကြတယ်ဦးဇင်းတို့ရွာရဲ့စကားကတော့ပြောင်းဖူးကတော့ခောက်ဖို့စနွင်းကတော့ခမင်ရွာပြန်မြင်ကွင်းကခဏခဏရိုက်ပါတယ်ဒါမဲ့ဒါမိုးတွင်းဆိုတော့မြင်ကွင်းတစ်မျိုးလေးပေါ့ဒါကတော့ဦးဇင်းအိမ်อันนี้คือเป็นเฮียนมอนเฮียนพี่สาวโอ้เฮียนมอมงามสุดๆละที่ไหนก็สั่งต้องชมเฮียนห้องตัวเองไว้ก่อน ဦးဇင်းအိမ်တော့အလားဆုံးမယ်အဲရှေဘယ်လိုပဲဖြစ်ကိုအိမ်တော့အရင်ကောင်းပြောရတော့ပေါ့အာအမအမအမကတော့ပန်းဆိုင်ဝါသနာပါတယ်ဟိုအမလောက်ထားတယ်ဒီကလည်းအပင်တွေကြီးပဲพี่สาวพี่น้อยเนาะมอมเอิ้นพี่น้อยก็คือพี่สาวคนน้อยมีคนใหญ่คนน้อยมอมก็เอิ้นพี่น้อยพี่ใหญ่พี่ทิศอ่าพี่น้องมีสี่คนมอมก็มีพี่ใหญ่พี่น้อยพี่ทิศแล้วก็มอมอ่าဒါတော့ဦးဇင်းအမမငယ်စိုက်တာပေါ့ဦးဇင်းတို့မှာအာမောင်နှမလေးယောက်ရှိတယ်အမကြီးရဲ့အမငယ်ရဲ့အကိုရဲ့နောက်ဦးဇင်းရဲ့ဒီမှာဒီမှာမာนี่นะทางขึ้นเฮียนยังปลูกตรงสุดยอด นี่มาให้ชมในสวนเฮียนก็จะเห็นต้นดอกไม้เฮียนกับเก้าหมดละเองก็เลยห้องกูมั้ยเองก็เลยแม่ตู้นี่အိမ်မှာအမေကတော့တိတ်မဆိုင်တော့အမတွေပဲဆိုင်ဆိုင်မှာအမတိတ်မပေးဆိုင်တော့ဆိုင်သူဟာနဲ့သူတော့ဆိုင်မှာပေါ့ရှင်မောင်ရတယ်ရှိမယ်ဘာမှမဆိုင်ပါလားအာကจะมีผักบุ้งยังกับผักบุ้งยังเลยอันนี้ไม่ได้ปลูกอย่างนะเพราะว่านี่ยังไม่ได้ปลูกอย่างอันนี้อันนี้ปลูกไว้แต่ก่อนมันขึ้นเองนี่มีผักผักสมบองผักสมบองมันควายนี่มาใส่เนี่ยชิมองชิมองบักสมบองอืม ဘာချင်းပေါင်းတော့ပွက်လန်းနေတော့အပင်လည်းနေကြည့်ပေါ့ချင်းပေါင်းဦးဇင်းရွာလို့စကားလို့ခေါ်ရင်บอกสมบ้องထိုင်းလို့ခေါ်ရင်ဘယ်လိုလဲမသိမသိဘူးဦးဇင်းတို့အေးအိမ်ကလေးဟောင်းနေပြီအိမ်ကလေးဆေးအောင်ကမရှိတော့ပန်ကကောက်လာတဲ့တော့ကုန်ဟမ်ဒါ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 ဟင်းရွက်ဒါဟင်းရွက်ပြုတ်စားရတို့ဆရာလုပ်လို့ရကောင်းမကောင်းတော့ချိုးချိုးမချိုးရဲနေอันนี้เป็นเป็นผักต้มต้มกินแม่นแม่นเรียกดาวไม่ได้ได้เมื่อละ
ฮะ
ไปใช้เมื่อละ
จะได้เขาไปเฮ็ดเวียกเลยเขาไปเวียกตอนเราไปเฮ็ดเวียก
ไม่เรียกใส่ เอางั้น
เอาไงตาน่ะ
พี่ไอ้ ไปทาง
จะได้เขาไปล้อมหัวแล้ว
ไปทาง นี่ไม่ออกเดี๋ยวอเม แล้วก็อเมอเมอเมเนี่ยอเมซื้อจังไหน ไม่ออกซื้อไหน
สิ มีเขาเจียงแล้ว
<laughs> ซื้อมาม่าหลังไม่มาเลย
คือพม่าตะโช
ดอชอเด้
มาเถาเจียงมาเถาเจียงกับดอโชแหละที่แปลทั้งพม่า
อ่าดอชอเด้พม่าซื้อพม่า ဦးလေးအိမ်ဦးလေးအိမ်ပါစိုက်လဲလို့ချောင်းကြည့်မလို့ဦးလေးအိမ်ဆိုရင်အများသောအားဖြင့်ဦးလေးအတော်လေးပန်းစိုက်တယ်ကမီดอกไม้มีมีมีบุก ပန်းစိုက်ထားတယ်အာมีบอกพริกเนี่ย มีบอกพริกขมิ้น เออมีขมิ้นนะ สนุนတွေရှိတယ်စနွင်းတွေကတော့သူကလည်းသူတက်တယ်ဖြစ်မယ်ဟိုရင်တော့စိုက်ထားတာပေါ့အဲ့လိုတက်တယ်နေကပြီကိုပဖြစ်ကကိုဖြစ်ဝဲกิน นี่เมียนี่ หาสอบมันอ้าว อ้าว ไปสิเลยเดี๋ยวมันมาดูไปใส่เมื่อละ เป็นเจ้าของเจ้าคน โอ้น้ำสางนี่ มันมีนี่ว่ะ ရေတွင်းလေးရှိသေးတယ်แล้วผมจะเอามีคนหรือเปล่า นี่ยันป้าเนาะ <coughs> ยันป้าดากับบ้าจีเออ่ะบ้าจีเอ Hey you know Hey you know
อ๋อ
<laughs> ไปได้หมดละ
แต่คุณอยากรู้
ที่ต้องรู้มั้ย
เมื่อคุณเห็นจะค่ะ
อ๋อ
คุณจะข้ามันไม่จะหมวน
ฮะ
คุณอยาก
อ๋อ นี่ป้านี่ป้าแล้วอาจี ลุงอยู่วันเดียว
ไปยุ่งเลย
เดี๋ยวไปสวนก่อน ไปตัดลุงไปสวนก่อน
รู้ครับว่าว่า
เอ๊ะ ฝนตก
หาทาย
โอ้ย <laughs> เปียกบัด อันนี้คือในในบ้านโอ้ยทางรถเขาพื้นที่เดียว อันนี้เป็นยันติตาน เนี่ย <coughs> ดาวดอก อามาไอเหมาะขนาดก็อาจีจะมีไอ้ ยูจี ลุง ไปเด็ด เอาหายหมด คุณไปใส่มาละ อ๋อปุ่นปุ่นปุ่นเข้ามาเข้ามาเข้ามา ป้างาดูบาจี ดูซาแปนซาอะไรล่ะทุกอย่างให้ลุงเขา ส่วนป้า <coughs> มาเบิ่งมาปลูกอย่าง เอาดอกอาจีบาจี ตายแล้ว เบิร์ดปลูก ปลูกเพียกปลูกเพียก เป็นเป็นใส่ละ อันนี้คือลุงปลูกใส่เดี๋ยวอยู่บ่สบายละ เดี๋ยวอยู่บ่มวนนี่แหละ ตากฝนหลาย เบ้ย อ้าวแล้วคุดออกยังล่ะ
มันก็มัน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 
ภูมิปัญญา ฮะ ภูมิปัญญาเฮ็ดเวียกในสวน เมีย
เดี๋ยว
พี่กา
อืม
นี่เนี่ย
อืม
เนี่ยไปแอลเนี่ย
อ๋อ
กันยุงกันยุง จินซิปุยอมลีฮะ แต่ไปใส่ละไปแม่นบ่ ไปมันแม่น
เป็นเป็น เป็นเลย
ไป ไปอูไปอู เอ่อคุณ คุณเพียกอ่ะ เพียกบ่
เยอะเยอะ
เพียกสวนปลูกสวนปลูกเพียกเอง อายุ เออหกสิบเจ็ดแล้วน่ะ
ฮะ
อ๋อวะหกสิบเจ็ดแล้วเห็น <laughs>
อันนี้มันยัง น้อยอยู่
ยังน้อยอยู่เนี่ย
อืม
ซื้อไงลุงซื้อไหนนะ
ลุงโสลุงโส
ได้เหี่ยวนี่ว่าไงนี่
แต่ลุงโสแล้ว อยู่ที่มันไม่น่ะ
ลุงโสมันไม่
เออ
แล้วมาลูกอะ
ลุงโส
ลุงโส อ่าบาจีบาจี อ่านี่ลุง มามามาปลูกปลูกเพียกปลูกมัน เพราะมันมันหน่วยเพียก
เพียกเพียก
เพียก
ต้นมันยังไม่ได้ไม่ได้คูนเนี่ย
อ๋ออันนี้คูณใช้ซื้อไปได้ป่ะต้นนี้สิ
ว่าต้องใส่ ใส่ปุ๋ยดิ ใส่ปุ๋ยมันงาม ใส่ปุ๋ยแล้วอีกคนเดียวนะเบิ่งนี้ที่มามือ
สิบห้ามือ
อืม
เออสิบห้ามือเดี๋ยวมาทายอีกทีหนึ่ง
มันจะเขียวปื้ออยู่น้าเลยไปท้ายดูอยู่สวน
โอ้ยน้าไก่พวก
มันคุณเขียวแล้ว เนี่ยใช่ไหมที่มันก็เห็นมันละลายอ่ะทางมันถึงทาง
อ๋อ
ทีมันใช่มัน หนาอยู่ หนาน้ำ
จากเด้ โอ้ฝนก็ตก
ไปวันเขาอัน หาเงิน
ฮะ
ไปท้ายอยู่เงินเขาหาเงิน
เออ
ฮะ
บ่
บ่
เขาไปเฮ็ดทางไหมน่ะ
ไปทางกันหรอ
เพราะเอาหินใช้อันนั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปบ่
เขาไปก็ไปแล้ว
เออดี บ่ฝนตกเดี๋ยวมอมไปไหนเนี่ย
ออกไปได้บ่ออกไปบ่
ฮะ
เขาออกไปแล้วไป
จะได้
นะที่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 
เออไว้จะไปอยู่ กะแบตกะจะเบิดอยู่ละ อาเล็กโตลงไหมฮะ ยิงไว้เว้ยนะกำลาได้ <coughs> ลม ไอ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 ฝนเขาในกล้อง ที่ไทยมาเมื่อหันก็คือเป็นเห็นบรรยากาศของบ้านไม้บ้านเราในพม่าที่ในช่วงยามฝน ก็จะปลูก เนาะปลูกผักปลูกอีบุกปลูกข้าวโพดปลูก มันเพียกอ่าทั้งยาพักกินที่กินเฉพาะครอบครัวกินในส่วนตัวของตัวเองเนาะอาจจะบ่อึดอย่างนี้แหละปลูกไผ่ปลูกมันปลูกเฮียนตัวเองกินกันพี่น้องมาก็ไม่ไผ่บ่มีกินได้มาเอาได้อย่างนี้แหละอยู่กันกินแบบนี้อ่าคู่มีคุยกันเราอุซินโดขณะนั้นก็ไปยี่แช่ ရွာမှာကဟိုစိုက်ဒီစိုက်စိုက်ကြတယ်တော်တော်များများပြောင်းဖူးပါပဲစားစရာအကုန်လုံးစိုက်လို့ရရင်အကုန်လုံးစိုက်တယ်ဟိုစားဖို့ပဲတော်တော်များများစားဖို့ပဲငါရောင်းဖို့မဟုတ်ဘူး အိမ်တိုင်းရှိတယ်အိမ်တိုင်းတချို့လူအာလုံနိုင်အိမ်တိုင်းလုပ်တယ် အာစားစရာတွေပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့အာရွာမှာတော့မငတ်ဘူးအဆင်ပြေတယ်။
အာခုကတော့ဦးဇင်းရွာထဲတော့မသွားတော့ဘူးထင်တယ်။ဘာจะไปข้างหน้าละว่าจะมาซองเบิงงั้นอันนี้ลุงสันเจเอ่อบาจีอุสันเจเองတိတ်တော့တိတ်စိတ်ခိုင်ကလည်းမရှိဘူးလူရှိလားမရှိလားမသိတော့ချောင်းကြည့်နေအာဘကြီးဦးစံเจเองလည်းအပင်နေများတယ်သူအနောက်မှာဆိုရင်ပိုးမချန်ရှိมีต้นหมากเออมีบักงอด้วยฮะจะมองตีเลยရှိတယ်ဟဲ့บักงอบักงอกำลังขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็บักงอโอ้โหเต็มเลยงอกำลังขึ้นเลยเนี่ยหมอยเอ้ยกล้องโดนน้ำอ่าตีดิตีดิตีดิแต่นี่ซาลาเมียเดียวอ่าอืมเอองอกำลังขึ้นแต่อยากรู้ว่าเจ้าของเฮียนไปใส่หมดละเจ้าของเฮียนไปใส่หมดละไปยังกองบุญบ่ว่ามีหยังมาเที่ยวเล่นนี่เป็นแต่พริกเออพริกเออแล้วจะมือแน่นอนนี่อืมนี่ก็ภูต้นกล้วยกุ้งยะกุ้งยะဒါကကွန်ရွက်ဒါကဘာလဲဒူးနော်အရွက်တူပေမဲ့အရွက်တူပေမဲ့အပင်မတူဒီအပင်နဲ့ဒီအပင်နဲ့အာအရွက်တူပေမဲ့အပင်မတူဘူးတဲ့ဒါတော့ငရုတ်ကောင်းนี่คือพริกไทยต้นพริกไทยนั่นคือต้นผูฝนก็ตกฝนก็ตกฝนก็ตกแบตกระโบดน้ำก็อายน้ำก็เข้าในกล่องแล้วก็จังไหนก็คลิปนี้ก็มอมจุดเพียงแค่นี้ เอ็ม วี อะไรที่เล่าไปอย่านำอย่าสิกำลังอาโก้งเนาะไหมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปมอมဦးဇင်းရဲ့ M V ကိုအဲကြည့်ရှုအပိတဲ့အတွက်ကြောင့်အလွန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ M V လည်းဦးဇင်းတို့ရွာရဲ့မြင်ကွင်းကိုရိုက်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အမပိုင်လည်းခွင့်လွှတ်ပါအဲဆက်လက်ဒီမွမ်ได้มาถ่ายบรรยากาศในบ้านไม้บ้านมอมนี่ถ้าว่ามีผิดพลาดอย่างกับขออภัยนำเด้อถ้าว่าอยากเห็นบรรยากาศแบบยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้เด้อจังไหนก็ขอขอบคุณขอบใจทุกๆคนและအခုကတော့ဦးဇင်းလည်းကျောင်းပြန်တော့မယ်ဦးဇင်းရဲ့ M V ကိုကြည့်ရှုပေးတော့သူအားလုံးကိုစိတ်နှစ်ဖြာရွှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมทุกๆคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนทุกคนเด้อบ๊ายบาย โอ้ มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วแต่เช้าแต่เช้าพุ่น ฝนตกหนัก โอ้ย เปียกเปียกเมื่อวานนี้ถ่ายคลิป กับฝนตก มื้อนี้ก็ฝนตก ในบรรยากาศใน บ้านวัดบ้านใหม่ฝนตกหลาย ฝนตก แป๊บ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